มีคนทักว่าทำไมคอโต เป็นไทรอยด์หรือเปล่า เราก็เลยต้องไปเช็คร่างกาย พอไปตรวจปุ๊บหมอก็เลยให้ลองไปอัลตราซาวด์แล้วก็ ขูดชิ้นเนื้อออกมาตรวจ พออัลตราซาวด์เห็นว่ามันมีขนาดใหญ่อยู่ที่ สองจุดห้า เซนติเมตร ไม่มีอาการอะไรเลย ถ้าไม่มีคนทักก็คือไม่รู้เลยว่าเป็นไทรอยด์ แต่หลังจากนั้นผ่านไปประมาณปีกว่าก้อนนี้มันโตขึ้นมาเท่าตัวก็คือ ห้า เซน
ตอนที่มาเจอหมอค่อนข้างใหญ่มากนะฮะ ถ้ามองจากภายนอกก็จะเห็นค่อนข้างชัดเจนนะฮะ อยู่ประมาณ ห้าเซนติเมตรได้นะครับ ซึ่งสำหรับก้อนที่ใหญ่เนี่ย ถ้าเราผ่าตัดแบบเปิดก็สำหรับหมอถือว่าไม่ได้เป็นการผ่าที่ยาก แต่ว่ามันก็ต้องแลกกับการที่มีแผลที่คอเนาะ ซึ่งสำหรับของน้องปิ๊กแล้วเขาก็เป็นเป็นดาราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะมีกังวลเรื่องความสวยงามที่คอ หรืออาจจะต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็อาจจะถ้ามีแผลใหญ่ๆยาวๆที่คอก็อาจจะไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เลยให้ทางเลือกน้องเขาในการผ่าตัดแบบส่องกล้องในช่องปากไปนะครับ
สิ่งที่กังวลใจมากที่สุดก่อนที่เราจะผ่าตัดก็คือกลัวเส้นเสียงหายค่ะ เพราะว่าเส้นเสียงอ่ะมันอยู่ใกล้กับต่อมไทรอยด์มาก และถ้าสมมติว่าผ่าโดน เส้นเสียงขึ้นมาเส้นเสียงเราก็อาจจะหายไปเลย หรือจะทำให้เส้นเสียงแหบ ซึ่งอย่างคนที่เขาเคยผ่าไทรอยด์มา ก็จะมีคนรีวิวว่าแบบเส้นเสียงหายไปเดือนหนึ่ง สามเดือน หกเดือน หรือ หายตลอดไปเลย คือกลัวที่สุดเพราะว่าเราจะทำงานไม่ได้
สำหรับเครื่องมือของโรงพยาบาลเราเนี่ยครับ เราก็จะมีกล้องในการที่ใช้ทำการผ่าตัดเนี่ย ซึ่งเป็นกล้องเรียกว่ากล้อง โฟร์ เค นะครับ ซึ่งมีประสิทธิภาพการผ่าตัดเนี่ยสูงสุดนะครับ สามารถทำให้เราเห็นเส้นเสียงได้ชัดเจนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเส้นเสียงเนี่ย เป็น หมอคงบอกได้ว่าเป็นสิ่งที่คนไข้เนี่ยกังวลก่อนที่จะผ่าตัดไทรอยด์มากที่สุดนะครับ การส่องกล้องก็จะช่วยขยายเส้นเสียงให้เห็นชัดขึ้นทำให้การผ่าตัดเนี่ยคนไข้เสียงไม่แหบนะครับ นอกจากเรื่องของกล้องแล้วเนี่ยครับเราก็ยังมีเครื่องมือที่ใช้ในการตัดเย็บในครั้งเดียวกันเลยนะครับ เรียกว่า Harmonic นะฮะ ซึ่งทำให้หมอเนี่ยสามารถผ่าตัดได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ง่ายขึ้นด้วยครับ แผลผ่าตัดเนี่ยก็จะเล็กมากนะครับ ก็จะซ่อนอยู่ในช่องปาก โดยที่ มีแผลทั้งหมด สาม แผลเล็กๆนะฮะ แผลที่ใหญ่ที่สุดก็ประมาณแค่หนึ่งเซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับ สำหรับการผ่าตัดเนี่ยข้อดีหลักๆเลยก็คือจะไม่มีรอยแผลตรงกลางคอเลยเนาะแล้วก็สามารถทำให้ฟื้นตัวเร็วนะ เพราะว่าแผลเราเนี่ยเล็ก แล้วก็จะไม่ได้เจ็บมากนะครับ สามารถไปทำงานอะไรได้รวดเร็วนะครับ
จริงๆแล้วผ่าเสร็จอะไม่ได้มีอะไรเลยไม่เจ็บไม่ได้รู้สึกอะไรเลย แค่คางบวมออกมา สองอาทิตย์ก็เริ่มยุบแล้วค่ะ แต่เอาสวยเลยให้หน้าเข้ารูปก็เดือนหนึ่ง หลังจากมาผ่าตัดที่นี่ใช่ไหมคะ ก็มีการ follow up ตลอด คุณหมอก็มีทักไลน์มาถาม เช็คเลือดวันนี้ค่าเลือดเป็นยังไง เรามีอะไรเราก็ไลน์ไปปรึกษาคุณหมอว่าตอนนี้ค่าเลือดเท่านี้นะ เราต้องกินยาไทรอยด์เท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนกับเป็นคนไข้คุณหมอประจำไปเลย
สำหรับคำแนะนำของคนไข้ที่จำเป็นจะต้องผ่าตัดไทรอยด์นะครับหมอว่าสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือเราจะต้องรู้ก่อนว่าตัวเราเป็นโรคอะไรนะครับหรือว่าถ้าเรามีอาการเล็กน้อยหรือมีก้อนอะไรขึ้นมาที่คอหมอก็แนะนำให้รีบควรพบแพทย์ดีกว่าเพราะว่าถ้าเรายิ่งเจอในระยะที่ถือว่าเป็นระยะที่เป็นระยะเล็กน้อยหรือว่าเพิ่งเริ่มเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับการผ่าตัดเนี่ยมันก็จะมี option ได้เยอะเช่นเราอาจจะเลือกส่องกล้องก็ได้เพราะว่าก้อนเรายังเล็กอยู่อย่างเงี้ยครับเราก็จะทำให้เรามีทางเลือกมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเจออะไรผิดปกติในร่างกายหรือมีก้อนที่คออะไรก็ตามหรือมีคนทักว่าคอโตหมอแนะนำว่าควรพบแพทย์ก็ดีที่สุดแล้วครับ